ใส่นิดนึง ใส่แบบก้นขวดเลยค่ะ ใส่อีกเหรอคะ เลอะนิดนึง
ใช้สามีค่ะ อย่าลืมนะคะ
ก็
สวัสดีค่ะ Whatthecar ของเด็ดติดรถคลิปนี้นะคะ เราพาทุกคนค่ะมาทำเขาเรียกว่าน้ำยาเคลือบเงารถกันนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ค่ะก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ ก็คือสามารถหาง่ายๆนะคะ ด้วยอุปกรณ์ภายในบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกค่ะจะเป็นฟอกกี้ค่ะ อย่างที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่ตัวเองมีที่บ้านนะคะ แล้วก็อย่างที่สามค่ะจะเป็นเขาเรียกว่าน้ำยาอาบน้ำของเด็กนะคะ ตัวนี้แฮมก็เลือกใช้เป็นยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆนะมียี่ห้อไหนก็สามารถใช้ยี่ห้ออื่นได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็อย่างที่สี่ค่ะ อันนี้ก็จะคือฟองน้ำล้างรถนะคะ อย่างสุดท้ายค่ะจะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำยาเคลือบเงารถกันก่อนนะคะ อย่างแรกค่ะ เดี๋ยวเราแฮมเปิดอันนี้ออกก่อน อย่างแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำยาอาบน้ำเด็กนะคะ ใส่ไปไม่เยอะค่ะ ใส่ไปประมาณ ก้นขวดนะคะ ตัวนี้ ใส่นิดนึง ใส่แบบก้นขวดเลยค่ะ ใส่อีกเหรอคะ อีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เราก็จะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะอันนี้ใส่หมดถุงเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องระวัง เลอะนิดนึง ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ปิดฝาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการเขย่าให้มันเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นน้ำยาขาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราออกไปทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่าก็หลังจากที่น้องแฮมได้เตรียมน้ำยาให้เราแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูว่าตัวน้ำยาเคลือบสีรถเนี่ยมันจะ work ไม่ work กันแค่ไหนเนาะขั้นตอนแรกเราล้างฝากระโปรงก่อนเลย อันนี้นี่รถน่าจะ ไม่ได้ล้างมานานนะฮะเขอะน่าดู
เดี๋ยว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 
ก็ตามตามเจ้าของฮะเป็นคนแบบ
อ่า
เขอะๆหน่อย
เออไม่จริงค่ะ ความจริงจะบอกว่าช่วงโควิดนะคะ ขั้นตอนในการล้างรถที่ดีที่สุดเนี่ย ควรจะใช้สามีแห่งชาติค่ะ อันเนี้ยสะอาดกริบ ไม่เหนื่อยด้วยค่ะ ทำไปค่ะทำไป
ก็ คลิปนี้แนะนำว่าอย่าให้ภรรยาดูนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้ฝั่งหนึ่งแล้วก็ฝั่งนั้นเราจะไม่เช็ดนะครับเราจะได้มาดูกันว่า มันได้ผลแค่ไหน
เช็ดดีๆค่ะเอาให้กริปค่ะ
โอเคแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวใช้ ผ้าแห้ง
อ่า
เช็ดซะหน่อย
ทนุถนอมนะคะ เช็ดนุ่มกับเช็ดเมีย
อ่ะโอเคก็
ยังไงคะ
แห้งประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาลองลงน้ำยากันดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้เราก็
ลงเลยค่ะ
ฉีดไปเลย เปิดเปิด เข้าหน้าเมียครับ <laughs> หลบหน่อยหลบหลบหน่อย
<laughs> ไม่น่าหอมเชีย นี่ค่ะ
เออแต่มันหอมนะ
หอมหอม
หอมเลยอะ
ฉีดดีๆนะคะ ฉีดไม่ดีนี่ไม่สามารถออกไปเล่นกอล์ฟได้เนาะ ดีค่ะทำดี
ลองเช็ดดูหน่อยไหมอ่ะ
อ่ะมาค่ะ
ก็หลังจากลงน้ำยาเสร็จแล้วนะครับก็เราก็ใช้เนี่ยครับแม่บ้าน
<laughs>
เช็ดฝากระโปรงดู
นี่ค่ะ
ทำได้ง่ายๆฮะผู้หญิงก็ทำได้
นี่ค่ะแต่ถ้าจะให้ดีใช้คุณสามีน่าจะสะอาดกว่านะคะ อ่า อ่าอ๋ออันนี้เช็ดง่าย
มันดู มันดูน้ำยามดูแบบลงเงามากเลย
ใช่ เหมือนได้รถใหม่ช่วงโควิดเนาะ
เดี๋ยวกลับต้องลองกลับกลับด้านเช็ดให้มันแห้งนะ
อ่าค่ะ กลับด้านเหรอคะ
ใช่
อ่า ฝั่งนี้มา เป็นไงคะกริปไหมคะ
ดูมีความเงางาม
เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่เหรอ
เช็ดไปที่เช็ดไปครับเหมือนน้ำยามันเริ่มนวดเข้ากับสีรถนี่มันก็ดูดูเงาขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะ
อืม มือหอมเลยอ่ะบอกเลย
ไอ้ตรงนี้ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเลยเช็ดอีกหน่อย
เหรอ
เออเช็ดอีกหน่อย
เหรอ ลุยค่ะ
ก็ เรียบร้อยครับผมว่าน่าจะได้แล้ว อ่ะทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวให้กล้องลองเข้ามาถ่ายโคลสอัพดูใกล้ๆหน่อยไหมผมว่ามันโอเคเลยผมว่าเรื่องความเงานี่ก็ถือว่าเงาเลยนะเพราะว่าเทียบเทียบกันสองสองฝั่งเนี่ยฝั่งนี้เงากว่าชัดเจนก็ใครสนใจนะครับลองไปทำกันดูง่ายๆฮะเรื่องอยู่บ้านเนาะ
ใช้สามีค่ะอย่าลืมนะคะ
ก็เราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ